ទុរេនដែលថ្លៃបំផុតយើងបានដាំបានហើយមួយផ្លែគេដេញថ្លៃរហូតដល់រាប់ម៉ឺនដុល្លារណាបងប្អូនគេហៅថាកាន់យ៉ាវកាន់យ៉ាវបងប្អូនប្រាកដជាចង់ដឹង
อะไรกันครับเนี่ยพ่อค้าทุเรียนเขมรหัวใสนะครับจากปกติขายทุเรียนพันตองเวงอยู่ดีๆก็ดันออกมาประกาศว่าในตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นขายทุเรียนก้านยาวของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำให้คนเขมรเนี่ยแห่ซื้อกันเยอะแยะเต็มไปหมด ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่มันค่อนข้างจะน่าแปลกใจสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องผลไม้นะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าหากเราคิดจะขายของเราจะต้องพยายามมีหลายช่องทางในการค้าขายนะครับจากสมัยก่อนที่เราอาจจะหาพื้นที่ที่มันเหมาะๆแล้วก็ไปเปิดแผงขายหรือว่าเช่าหน้าร้านแล้วก็รอคนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเทรนด์ของการขายของมันจะเป็นการขายออนไลน์กันไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อาหารตามสั่งร้านน้ำปั่นหรือว่าจะเป็นผลไม้ก็ขายออนไลน์กันไปหมด ซึ่งเทรนด์แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้จะฮิตเฉพาะแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับประเทศข้างเคียงอย่าง Cambodia เขาก็จะมีการไลฟ์สดขายของเหมือนกับที่ไทยเรานี่แหละแต่อาจจะไม่ได้เป็นที่ถูกพูดถึงมากนักสักเท่าไหร่เพราะมันแค่เป็นช่วงเริ่มต้นของพวกเขาจะมีแค่พ่อค้าแม่ค้าที่มีวิสัยทัศน์เท่านั้นที่จะทำแบบนี้เพราะเขมรส่วนใหญ่อย่างที่รู้กันนะครับพวกเขายังไม่ค่อยที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีมากเท่าที่ควรซึ่งในช่วงวันที่ 23 ที่ผ่านมานี้นะครับอยู่ดีๆเนี่ย มันก็มีเพจของเขมรได้เอาเรื่องราวของพ่อค้าขายผลไม้คนหนึ่งไปแชร์ไว้นะครับโดยเขาขึ้นหัวข้อประมาณว่าในตอนนี้พ่อค้าขายทุเรียนคนนี้ได้มีการไลฟ์สดขายทุเรียนพันธุ์ก้านยาว ซึ่งทุเรียนพันธุ์นี้ปกติกัมพูชาเขาจะไม่มีแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์เดียวกันกัมพูชาจะใช้ชื่อว่าทุเรียนตองเวงซึ่งปกติเพจนี้จะไล่ขายทุเรียนพันธุ์ตองเวงอยู่เป็นประจำนะครับแล้วเขาก็ขายได้ประมาณหนึ่งแต่ด้วยความหัวใสของพ่อค้าแม่ค้าที่เขาน่าจะรับรู้นะครับว่าถ้าหากอะไรที่มันเป็นความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยจะได้รับแรงสนับสนุนจากคนกัมพูชาเขาก็เลยจัดการเปลี่ยนทุเรียนที่เขามีทั้งหมดเนี่ย จากปกติเป็นสายพันธุ์ตองเวงให้เป็นสายพันธุ์ก้านยาวให้หมดนะครับแล้วก็ไล่ขายของกันอย่างเต็ม steam ว่าในตอนนี้เขามีทุเรียนที่แพงที่สุดในกัมพูชาเข้ามาขายแล้วซึ่งพันธุ์ที่เขาขายก็คือพันธุ์ก้านยาว แน่นอนว่าไอ้คำว่าก้านยาวเนี่ยมันเป็นคำที่เป็นภาษาไทยนะครับมันไม่ได้เป็นภาษากัมพูชา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่น่าเชื่อว่าการไล่ขายทุเรียนก้านยาวในครั้งนี้ยอดออเดอร์มันจะถล่มทลายแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยปกติเนี่ยเท่าที่น้าไปลองไล่ หาดูไลฟ์สดเก่าๆที่พ่อค้าคนนี้เขาเคยไลฟ์ไว้นะครับปกติจะมีคนกดถูกใจหรือว่าปุ่มไลค์เนี่ยเพียงแค่ 1,000 ถึง 2,000 ไลค์เท่านั้น แต่พอบอกว่าจะขายทุเรียนก้านยาวคนก็กดไลค์ปาเข้าไปอยู่ที่ 160,000 กว่าไลค์เลยนะครับและยอดออเดอร์เนี่ยก็อยู่ในระดับ 4,000 กว่าออเดอร์คือออเดอร์เนี่ยกระโดดขึ้นมากพอสมควรจากปกติออเดอร์มันจะอยู่เพียงแค่หลักร้อยเท่านั้น เรียกได้ว่าพอเปลี่ยนเป็นทุเรียนก้านยาวเนี่ยยอดก็ทะลุจุดแตกกันเลยทีเดียวแต่ก็มีคนเขมรหลายต่อหลายคนได้เข้ามาติติงนะครับว่า จริงๆเนี่ยคุณไม่ควรที่จะใช้คำว่าทุเรียนก้านยาวนะเพราะทุเรียนของคุณเนี่ยมันก็คือทุเรียนตองเวงที่มันก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับก้านยาวนั่นแหละแต่คำว่าก้านยาวมันเป็นคำของประเทศไทยเขาทำไมคุณถึงเอาคำนี้มาใช้แล้วก็พากันดึงดราม่าอะไรกันตามภาษาของพวกเขานะครับประมาณว่านี่แหละนะอยากจะหลอกขายของให้กับคนเขมรก็ต้องเอาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเข้ามาเกี่ยวแล้วจะได้รับการสนับสนุนจากคนเขมรในทันที ซึ่งก็สวนทางกับก่อนหน้านี้ที่มีชาวเขมรหลายต่อหลายคนชอบมักจะทำแคมเปญแบนอะไรที่มันเป็นของคนไทยออกมาอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการ แบนชุดไทยในก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ดันหันมาใส่ชุดไทยกันซะหมดบางคนก็เคยออกมาบอกนะครับว่าไอ้ที่พวกดูหนังไทยเนี่ยมันเป็นพวกขายชาติพวกไม่รักชาติ แต่ก็เห็นแห่กันเข้าไปดูหนังไทยกันจนเต็มโรงนะครับอย่างเช่นเรื่องหลานม่าที่เพิ่งผ่านมา และล่าสุดก็อย่างที่บอกไปขายทุเรียนของเขมรได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แต่พอเปลี่ยนชื่อมาเป็นพันธุ์ทุเรียนก้านยาวก็ยอดขายถล่มทลายทะลักจุดแตกกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามถ้าหากทุกคนฟังมา จนถึงตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะไปรับมาจากประเทศไทยแล้วก็เอามาขายต่อหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับเขาเนี่ยได้อ้างว่าทุเรียนที่เขาเอามาขายทั้งหมดมันเป็นทุเรียนภายในประเทศปลูกเองภายในประเทศแล้วก็คือสร้างความมั่นใจให้กับคนเขมรเข้าไปอีกว่าถ้าซื้อของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นการสนับสนุนคนในประเทศด้วยกันเองทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็ดันเอาคำว่าก้านยาวซึ่งเป็นคำของคนไทยเอามาเคลมแล้วก็ขายต่อแบบนี้ คือก็ถือว่าเป็นเทคนิคการขายที่อาจจะเป็นด้านสีเทาๆหน่อยนะครับแต่ก็ทำให้เขาเนี่ยขายได้เป็นกอบเป็นกำทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าพ่อค้าเขมรคนนี้เนี่ย เปลี่ยนจากทุเรียนพันธุ์ตองเวงมาเป็นทุเรียนก้านยาวพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าพ่อค้าคนนี้พูดไปเรื่อยจังหวัดเกาะกงเนี่ยมันไม่มีนะทุเรียนสายพันธุ์นี้ทำไมเวลาขายของถึงต้องหลอกคนอื่นด้วยไม่มีวิธีอื่นที่ดีไปกว่านี้แล้วหรอคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเคยได้ยินอยู่นะว่าที่เกาะกงมีการปลูกทุเรียนขายแต่ก็ไม่เคยได้ยินนะว่ามีทุเรียนพันธุ์ก้านยาวด้วยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขมรชอบหลอกเขมรด้วยกันเองถ้าอยากจะทำธุรกิจทำไมถึงไม่บอกลูกค้าไปตรงๆเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องมีความซื่อสัตย์กับตัวเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบอกตามตรงผมเนี่ยอาศัยอยู่ที่จังหวัดเกาะกงมีทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ถูกปลูกอยู่ที่นี่แต่สำหรับพันธุ์ก้านยาวผมไม่เคยได้ยินคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากรุณาบอกความจริงคุณรับทุเรียนเข้ามาจากประเทศไทยหรือเปล่าและถ้าคุณมั่นใจว่าคุณซื้อทุเรียนจากภายในประเทศกรุณาบอกชื่อสวนที่คุณไปรับมา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่กัมพูชาจะมีทุเรียนก้านยาวแต่ถ้าเป็นทุเรียนมูซังคิงของมาเลเซียยังพอเป็นไปได้เพราะก่อนหน้านี้รัฐบาลเคยแจกพืชพันธุ์ให้กับชาวสวนแต่มันก็ยังไม่น่าจะเก็บเกี่ยวได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันทุเรียนตองเวงทำไมคุณถึงใช้คำว่าทุเรียนก้านยาวล่ะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากรุณาเรียกทุเรียนของคุณให้ถูกทุเรียนพันธุ์นี้เรียกว่าทุเรียนตองเวนซึ่งก็เป็นพันธุ์เดียวกันกับก้านยาวของประเทศไทยนั่นแหละแต่ตอนนี้คุณไลฟ์ขายของอยู่ที่กัมพูชาได้โปรดให้เกียรติกับแผ่นดินบ้านเกิดของคุณด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือการหลอกคนเขมรด้วยกันเองอย่างสมบูรณ์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แบบนี้ถ้าไม่โกหกก็จะขายของไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุเรียนก้านยาวก็คือทุเรียนตองเวงมันคือทุเรียนชนิดเดียวกันแตกต่างกันที่ภาษาเขมรกับไทย ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์ของคนเขมรประมาณสัก 90% เนี่ยพวกเขาจะดูเหมือนกับไม่ค่อยเชื่อนะครับว่าไอ้ทุเรียนที่พ่อค้าคนนี้เอามาขายเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ทุเรียนก้านยาวนะครับแต่มันน่าจะเป็นทุเรียนตองเวงของคนเขมรเองนั่นแหละแต่ด้วยความหัวใสของพ่อค้าแม่ค้าก็เลยเปลี่ยนชื่อให้มันเป็นเหมือนกับที่คนไทยเขาเรียกนะครับจะได้เป็นการเพิ่มมูลค่ามากขึ้นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยขายของได้แพงแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคนเขมร แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการตลาดแบบนี้เนี่ยมันประสบความสำเร็จซะอย่างนั้น ทั้งๆที่คนเขมรหลายต่อหลายคนก็เคยออกมาบอกว่าไม่อยากจะสนับสนุนอะไรที่มันเป็นของพวกคนไทย แต่ขนาดทุเรียนเนี่ยพอเปลี่ยนชื่อเป็นทุเรียนก้านยาวก็ดันแห่มาซื้อกันซะหมด ก็แปลกๆกับพวกเขาเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนอีก 10% ก็เชื่อนะครับว่าทุเรียนที่พ่อค้าคนนี้เอามาขายมันก็คือทุเรียนก้านยาวจริงๆนั่นแหละก็ไม่ได้สนใจดราม่าอะไรเลย เขาไล่ขายทุเรียนก้านยาวก็แห่ซื้อกันละงมเหมือนกันหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยก่อนแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ